ค่ะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ มื้อนี้สิมารีวิว ต้มน้ำสมุนไพรโอ้ ติดนิสัยพี่น้องเอ้ย น้ำสมุนไพรอามาโฟกัสลูก อันนี้ พริกไทยดำค่ะ บักนาว หัวหอม ธรรมดาหอมไทยแต่มื้อนี้เอาหอมแขกเมียนใดใส่นั้น กระเทียม เห็นบ่ลูก กระเทียม ข่า ข่านะคะ กระชาย กระชายขีดละสิบห้าบาท ขิงขีดละสิบบาท โลละร้อย อันนี้ ใบกะเพราค่ะ ใบกะเพรา ยายสวยอยู่บอก แล้วก็ตะไคร้ต้นละบาท ยุคโควิดตะไคร้ต้นละบาท กะสิมาตำมาทุบๆพี่น้อง ตำใส่โคกอันนี้ ซ้อมไปก่อนก็ได้ลูกหนูก็ไปเอาลองนี่ใส่พริกไทยดำค่ะ ตำก่อน อ่ะ ดูในครกเลย แนมเห็นบ่ลูก เห็น ยกขึ้นสูงๆ ใส่หลายในเด้อเพราะว่ามื้อนี้สิต้มหม้อใหญ่ ต้มไปกินหลายมื้อ งวดนั้นต้มได้สิบขวด ตำตำใส่เกลือ ก็เอาพอประมาณพี่น้องเอ้ยต้องใส่อยู่แล้วเกลือ กสิเสนอแน่ เอาสตอ กำละเก้าบาทสามฟัก เม็ดใหญ่ๆสตอเขา กินไปเลย อันนี้บักฮุ่งหน่วยละสิบห้าบาท เอาไว้ตำไปเจอก็เลยซื้อมา อันนี้กับอันนี้ก็คือการตำนะพี่น้อง มองเห็นไหม ตรงนี้ก็ได้ลูกมองเห็นชัดชัดไหม หอมพริกไทยไง งวดที่แล้วยายทำหอมพริกไทยมากเลย หอมหลายบ้าน ไปต้มหน้าบ้านมันจะได้กลิ่นอายเข้าจะได้โล่งจมูก ไม่ได้เอาครกหิน ครกหินมันยกยาก น้ำจะมาทันเปล่าน้ำ น้ำหมดต้องถามถัง น้ำถัง ถ้าซื้อก็หลายตังค์นะเนี่ยพริกไทยเนี่ย ใส่เต็มที่ เก้าอย่างพี่น้องสมุนไพรหมดนี่นะ มีพริกไทยหนึ่ง สองกระเทียมสามหัวหอม สี่ตะไคร้ ห้ากระชายหกขิงเจ็ดข่าแปดมะนาวเก้า กะเพรา เก้าอย่าง ตักใส่หม้อ กระเทียมค่ะ กระเทียมต้องตำขี้ข้านถูก หอมจังสิถูกพี่น้อง สูตรนี่ โควิด นั่นแม่แม่แม่หล่น กระชอกกระแฉก ต้องเอาน้ำมาล้างครกด้วยนะ งวดที่แล้วได้น้อยหกอย่างนะ งวดนี้หาเต็มสูตร หอมจริงๆ อ่ะ พอประมาณพี่น้อง หอมก็ต้องถูกไหม หั่นก่อนแล้วค่อยทุบ ทุบมันจะไม่จะได้หอมละเหย เอามาข้างนี้มันไม่ถูก มาข้างนี้ลูกเออเราทุบเสร็จเราก็จะได้วางข้างนี้ หอม ทุบหอม โอ้ ทุบหอม แสบตาปะ
อืม
หอม ยายใส่แว่นตายายไม่แสบ กระชายค่ะ มันละเอียดพอบอกนะ เสียวอันใหม่เด้อเอาสัก นั่งก่อน มันหนัก อันนี้เพลงชัวนะ กระชายค่ะ ทุบ สิเฮ็ดซ่าๆก็บ่ได้เด้อเป็นคนที่แบบว่าเฮ็ดหยังเร็วพี่น้อง แค่ให้ฮู้ว่าต้องทุบ คันบ่ทุบความหอมมันบ่ออก กลิ่นพวกนี้นะ ถ้าผู้ใดมักน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลจักหน่อย ก็มีใบมะกรูดแต่รัศมีบ่มักใบมะกรูด ใส่กะเพราเอา กระชาย มื้อนี้มีคนถือกล้องให้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้เบิ่งละเอียดเลยมื้อนี้ค่ะ ทุกขั้นตอน เพราะว่าสมุทรสาครนะพี่น้อง มันเยอะ ในซอยเนี่ย ซีซั่นสี่นี่รู้สึกว่าเยอะมาก กว่าซีซั่นสามซีซั่นหนึ่ง ถามว่าย่านบ่ย่าน แต่ถามว่าเป็นหยังจังอยู่ บ่อยู่กับจักสิไปอยู่ไส พี่น้องเอ้ยบ่อยู่กับจักสิไปอยู่สิใด ข้าก็เพิ่งไปขุดมาได้นี่ไปขอกระเจ้า นี่คือการขอ รายการขอ ทุกกินมันสิได้ออก โอ้ เหี่ยอีกแล้ว คำว่าเหี่ยหมายถึงอะไรหนู
หืม
เหี่ย
หล่น
เออ ภาษาอีสานต้องหัดไว้ หลานสาว นี่นะ เวลาเราสิดื่มเราก็กรองกระชอน ข่านี่เผ็ดเผ็ดพี่น้อง เผ็ดเหลือล้น ข่าอ่อนข่าน้อย กุดมาใหม่ๆ บ่ต้องห่วง ความเผ็ด ขุดมาใหม่ๆ บ่ได้แส่หยัง โอ้โอ้ ล้างก่อน ขิงค่ะ ขิงขีดละ สิบบาทพี่น้อง ธรรมดาโลหนึ่งหกสิบเจ็ดสิบ ผู้ใดปลูกพวกนี้ขายเนี่ยรวยเด้อ ถ้าบ่ทุบกลิ่นมันสิบ่ออกพี่น้อง ต้องทุบ บ่ปอกบางคนเขาปอกรัศมีบ่ปอก ถ้าหั่นแล้วกลิ่นมันบ่ออกต้องทุบ ขิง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  หอมไป ขนาดยังบ่ต้มหอมไปแปดบ้านเลยนะ โอ้แม่เหี่ยอีกแล้ว คำว่าเหี่ย เหี่ยคำว่าเหี่ย อาหารมาทางนี้อันนี้มะนาว เลมอนกรีนขีดครบก่อนลูก แนมเห็นบ่บุ ใส่สามหน่วย มีดนี่ว่าบ่คมบ่คมเนาะพี่น้อง แต่เวลาถือมือนี่ อย่าให้เว้า หอมหอม หอมไปสามบ้านแปดบ้านจ้า ปิดก่อนลูก ตะไคร้เทใส่จนมืดแหละ
เฮ้ยโดดลงหม้อแล้วไหม
ฮะ
โดดลงหม้อไปเลย
<laughs> พี่เขาแซว โดดลงหม้อไปเลย เดี๋ยวถาใส่น้ำก่อน สั่งน้ำมายังไม่ได้มาส่ง ต้มไปก่อน
เห็นขายายนิดนึง
เห็นนะ
อยู่ข้างนี้ไม่เห็นแล้ว
อย่าให้เห็น ยกสูงหน่อย เดี๋ยวค่อยเอาเกลือมาใส่นิดนึง โอเค รอก่อน เห็นขากันทั้งนั้น หลานก็ได้ ต้องเอาน้ำมาเพิ่มพี่น้อง เอาน้ำมาเพิ่มก่อน สั่งน้ำกับเจ้ามาน้ำถัง ซื้อสามถัง มิจะขึ้นข้างบน นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้สิปงหมอกเพราะว่าเครื่องนี้มันเปื่อยมันเดือดแล้วกะ จังสิใส่ใบใบกะเพราพี่น้อง วันนี้สมุนไพรเก้าอย่างนะคะ อ้าวมาถ่ายยายยายจะปิดคลิปเลยลูกสิบกว่านาทีแล้ว ตั้งเตาถ่านนะพี่น้อง เตาก็สิพังเลยแหละ <laughs> อ้าวโดนมือหนู ทางนี้เหรอชัดไหม ไม่ชัดก็ทางนี้ ขอบคุณคนที่มาติดตามช่องรัศมีฟรีสไตล์ ขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ให้ร่ำให้รวยถูกหวยเด้อมืออื่นเด้อร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีค่ะ